และในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุรวิทย์คนสมบูรณ์และท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคุณอำนาจบัวสิริให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์ในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องเรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนเลยนะคะว่าการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะท่าน
มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา และอีกประการหนึ่งก็เพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้มีโอกาสสักการะ องค์พระทันตธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุหรือที่เราเรียกว่าพระเขี้ยวแก้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะที่เราสามารถอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากภูฏานมาประดิษฐานที่ประเทศไทย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเจลวังชุกได้เสด็จมาประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์ได้มีพระกระแสรับสั่งกับ นายกรัฐมนตรีของเราครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ว่าพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะ ให้ประเทศไทยได้รับโอกาสอันดีโดยอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุ ของประเทศภูฏานมาประดิษฐานในประเทศไทยเพื่อแสดงออกถึงความ รักความผูกพันกับประเทศไทยในวาระ แห่งที่ประเทศไทยจะมีการเฉลิมฉลอง วันมหามงคลปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของเรา ครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยที่กำลังเศร้าโศกเสียใจหรือว่ามีท้อถอยจากอุทกภัยจะได้มีกำลังใจ เข้มแข็งขึ้นครับจากการที่ได้มิ่งมงคลจาก พระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชน คนไทยทั่วประเทศได้ ใช้โอกาสอันเป็นมงคลที่ พระบรมสารีริกธาตุ ชิ้นสำคัญนี้มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวอยู่ในประเทศไทยขอได้มาสักการะ มารับสิ่งที่ดีที่งามเพื่อกับตัวของเราเองและสิ่งนี้ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีที่งามที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนี้จะทำให้ประเทศไทยของเราผ่านพ้นอุปสรรคนานับประการรวมทั้ง สิ่งที่เราได้พบเห็นคืออุทกภัยครั้งสำคัญก็จะผ่านพ้นไปอย่างตลอดปลอดภัยครับ